หนูมีคำถามคือว่าฟังคลิปของพี่ที่สอนนั่งสมาธิอะค่ะแล้วทำตามรู้สึกว่ามันตึงเครียดที่หน้าผากตึงหัวอะค่ะก็เลยแต่ถ้าเกิดว่าเวลาลืมตามาแล้วมันก็โล่งอะค่ะ ก็
เวลาอะไรนะ
ลืมตาหมายถึงว่า ตอนนั่งไปคือนั่งไปเรื่อย
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มต้นขึ้นมาแล้วก็ลืมตาคือใช้ชีวิตอยู่ในระหว่างวันนี่แหละ แล้วก็ดูไปเอ๊ะพี่ว่าจิตเรามันก็ดีขึ้นเยอะนะทำไมมันยังเครียดอยู่อะ มันก็ของเก่าอะคือ อาจจะมีขยะทางอารมณ์ยังสะสมอยู่ ยังไปไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จิตเราสว่างขึ้นเยอะแล้วมันก็ไม่น่าจะเหตุผลที่เครียดเนี่ยบางทีมันเหมือนกับวิ่งขึ้นมาเองความเครียดวิ่งขึ้นมาเอง วิธีหนึ่งก็คือ ฟังดีๆนะ เอาความเครียดนั้นเป็นตัวตั้ง ให้ดูว่ามันเหมือนกับมีไอ้ความมีก้อนแข็งๆมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นส่วนเกินอยู่ในหัว แล้วพิจารณาว่า ความเครียดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ เราเคยเป็นคนคิดมากมาเยอะ คิดเรื่องที่มันเกินมันเป็นส่วนเกินไม่จำเป็นมาเยอะ ในช่วงนี้นะเวลาที่มันเกิดขึ้นมานะ แล้วก็พิจารณาว่าไอ้ความเครียดตรงนี้เนี่ยไอ้ก้อนความเครียดตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้สร้างเหตุ เหมือนแต่ก่อน มันบางทีมันยังมีบ้างแต่ไม่มากเหมือนแต่ก่อน
ๆหนูว่ามันก็ยังเยอะนะคะมันผุดขึ้นมาเรื่อย
เอานะก็ให้กำลังใจตัวเองหน่อยสินะ <laughs> เราจะ ไปบอกย้ำตอกย้ำทำไมว่าเฮ้ยมันยัง คือมันไม่มากเท่าเก่านะ แต่ก่อนเนี่ยเราคิดได้ทั้งวันเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่มันเป็นส่วนเกินของชีวิต แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับพอเราคิดมากขึ้นมาทีเนี่ย มันก็ จะมีอารมณ์หนึ่งที่เข้ามาแทน ในเวลาไม่นาน มีความรู้สึกว่า อยากจะเลิกคิด คือถึงแม้ว่ามันจะยังยุ่งๆอยู่ในหัวก็จริงนะ แต่มันมีความอยากไง อยากที่จะ เลิกนิสัยทางความคิดแบบเดิมๆแล้วมันก็ทำมาได้เรื่อยๆนี้พอ เรามาเห็นภาวะความเครียดตรงนี้ ในระหว่างนั่งสมาธิ แล้วเราพิจารณาไป ว่าต้นเหตุเก่าเนี่ยที่มันสั่งสมมาเยอะเนี่ยนะ มันทำให้เกิดก้อนตรงนี้ขึ้นมามันไม่ใช่เพราะว่าเรานั่งสมาธิ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราสั่งสมมาและมันมาแสดงตัวให้เราเห็นในขณะนั่งสมาธิอย่างช่วงต้น ที่เราดูเท้าดูมือเนี่ยเราเห็นมันรู้สึกผ่อนคลาย มันรู้สึกสบาย แต่พอเริ่มที่จะเป็นสมาธิขึ้นมามันเริ่มเกิดอะไรขึ้นมาเป็นริ้วๆเหมือนกับมีอะไรวิ่งขึ้นมาเป็นของแถมเป็นส่วนเกินขึ้นมาเฉยๆคือทั้งๆที่เราไม่ได้ไปเพ่งอะไร นะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่า มันเป็นตัวฟ้องว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไว้บ้างทางความคิด ทีนี้การที่มันมาปรากฏตัวให้เห็นในสมาธิเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดี ยิ่งเราเห็นมันบ่อยเท่าไหร่ แล้วเราพิจารณาว่าเนี่ยไอ้ก้อนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ แต่ด้วยเหตุที่ว่าเราเคยคิดมาก เราเคยคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องคิดเรื่องที่มันเป็นส่วนเกินของชีวิตเนี่ย มันก็เลยมามีส่วนเกินของสมาธิ แสดงเป็นปรากฏการณ์ทางจิต เป็นปรากฏการณ์ทางกาย มันยังมีสาร ชนิดที่มันไม่ดียังหลั่งอยู่ พวกอะดรีนาลีนพวกอะไรที่มันเป็นลบทั้งหลายเวลาที่เราอารมณ์ร้ายๆ
คือต้องช่วยคิดพิจารณานิดนึงว่าอันนี้มันเป็นส่วนเกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม้คะ
ต องพิจารณานิดนึง คือพอเห็น เนี่ยอย่างที่เรา คิดตามพี่เนี่ย เราก็จะรู้สึกได้ว่าในหัวมันโล่งขึ้นคือหมายถึงว่ามันเห็นไงว่าสาเหตุมันมาจากอย่างนี้ ถ้าเราพิจารณาไปมันก็รู้สึกสบายใจขึ้น ลองสังเกตดิเวลาเกิดความเครียดขึ้นมาเวลาก้อนความเครียดมันเต็มแน่นขึ้นมาในหัว เราจะมีความรู้สึกขึ้นมาอย่างหนึ่งคือว่า มันจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันจะไปปลูกสร้างความเชื่อขึ้นมาว่าเราหนีไม่พ้นหรอกต้องทุกข์ไปอย่างนี้แหละ แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยพอเราพิจารณาไปถ้าต้นเหตุ มันลดลงแล้ว มันเบาบางลง เดี๋ยวไอ้ผลตรงเนี้ยมันก็ต้องอ่อนกำลังลงตามไปด้วย อย่างน้อยมันมีกำลังใจ นี่เมื่อกี้พี่อุตส่าห์พูดให้กำลังใจเราก็ไปตอกย้ำอีกนะ ว่านี่มันก็ยังเป็นอยู่นะคะ มันเป็นอยู่ก็จริงแต่ว่ามันไม่เท่าเดิม เห็นไหมเวลาที่เราคิดมากขึ้นมาเนี่ย มันรบกวนคนอื่นน้อยลงแต่ก่อนเนี่ยมันรบกวนคนอื่นไม่มากไง ความฟุ้งซ่านความทรมานใจของเราเนี่ย มันจะต้องลากใครมาทรมานตามไปด้วยแต่ตอนนี้มันน้อยลง มันมีคนเดือดร้อนน้อยลง ไอ้นี่ก็เท่ากับว่า กรรมของเราไอ้ที่มันเป็นอกุศลเนี่ย มันลดกำลังลง เพราะนั้นไอ้ที่มันจะต้องไปให้ผล ต่อไปเนี่ย ก็ต้องเห็นชัดๆว่ามันต้องเบาบางลงส่วนไอ้การละลายของเก่าเนี่ยมันก็คือการนั่งสมาธิแล้วก็เจริญสตินี่แหละเป็นวิธีที่ลัดที่สุดเร็วที่สุดมีอานุภาพมากที่สุด เพราะไม่มีอะไรไล่ความมืดได้ดีไปกว่าความสว่างธรรมะเนี่ยความสว่างของจริงการเจริญสตินี่แหละคือสุดยอดของธรรมะ
คือตอนนี้เวลาพวกขัดใจหรือว่าเกิดโมโหอะไรเงี้ยค่ะมันก็ มีสติเห็นความโกรธตลอดค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็โกรธแรงแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะ
นับลมหายใจไปแบบที่พี่สอนสินะว่าเราโกรธขึ้นมาเนี่ยที่ลมหายใจไหน แล้วก็ดูลมหายใจต่อๆมาเนี่ยมันลดระดับลงไหมไม่งั้นเนี่ยเราไปจ้องแต่ตัวโกรธเนี่ยมันก็เท่ากับเลี้ยงตัวโกรธไว้ มันไม่ได้ทำให้ความไม่เที่ยงมันปรากฏขึ้นมา เราสังเกตไปเรื่อยๆเนี่ยเราโกรธนะเราอย่าไปจ้องว่าเนี่ยความโกรธมันอยู่ตรงไหนแต่ให้รู้สึก ว่าไอ้ลักษณะที่มันกำลังปรากฏเด่น อย่างของเราช่วงนี้เนี่ยก็เอางี้เปรียบเทียบอย่างนี้เลย ขุดคุยเลย แต่ก่อนถ้าโกรธขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนมีปีศาจอยู่ข้างใน ความคิดความฟุ้งซ่านมันเตลิด มันจะมืดชัดเจนเลย เหมือนกับมีเส้นสายอะไรระยงระยางออกไปเหมือนเขางอกอ่ะนึกออกใช่ไหมเหมือนเขี้ยวงอกเหมือนอะไรต่อไม่อะไร ยื่นออกไปก็จะรู้สึกปั่นป่วนมาก เหมือนกับอารมณ์เนี่ย มันแรงแต่ช่วงนี้เนี่ย พอโกรธขึ้นมาเราจะรู้สึกเหมือนว้าวุ่น เหมือนคนว้าวุ่น แต่ไม่ถึงขั้นเขางอกเขี้ยวงอก มันแค่รู้สึกเหมือนกับว่า อารมณ์แบบเก่าๆเนี่ยมันจะกำเริบแต่ไม่กำเริบถึงที่สุด ก็ให้นับตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้น ว่าที่ลมหายใจนี้มันมีความรู้สึกเหมือนกับร้อนๆวุ่นๆอยู่ เหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับตะบะจะแตกอยู่และลมหายใจต่อมาดูที่ว่าไอ้ความร้อนๆที่มันกำลังปรากฏเด่น แต่ถ้าเราไปจ้องที่เราพยายามมีสติเนี่ยนะที่พี่เห็นเนี่ยคือเราดูเข้าไปที่ความคิดของตัวเอง คือไปจ้องมันเฉยๆที่ความคิดในหัว เห็นไหมมันไม่ได้จับที่สิ่งที่มันกำลังปรากฏเด่นแล้ว จำไว้เป็น keyword เลยนะดูไอ้ความรู้สึกร้อนๆที่มันวิ่งอยู่ในอกแล้วเปรียบเทียบดูว่าไอ้ความร้อนตรงนั้นเนี่ยลมหายใจนี้มันเท่านี้อีกลมหายใจต่อมาเนี่ยมันเท่าเดิมอยู่ไหม อย่างนี้จะเรียกว่าได้เห็นความโกรธจริงๆและเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ไปจ้องความคิดเอาเฉยๆแล้วก็ นึกว่าเรากำลังดูความโกรธอยู่ที่ผ่านมาทำแล้วไม่ได้ผลเพราะว่าพอจ้องเข้าไปที่ความคิดเนี่ยความคิดเนี่ยมันยังล็อกตัวเองอยู่กับความมืดแต่เราไม่ได้ดูนะว่า จริงๆ ฐานของกุศลเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ยมันอุดหนุนอยู่นะ คือมันไม่ทำให้ระเบิดออกไปไง มันบางทีมันอาจจะแวดแวดบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่แบบฟาดงวงฟาดงาเหมือนเมื่อก่อน ข้างในมันยัง เป็นผู้เป็นคนอยู่เยอะนะก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะหยุดได้ คือไม่ใช่แบบหยุดไม่ได้คอนโทรลตัวเองไม่ได้ ถ้าเราดูว่าเปรียบเทียบไปว่าความร้อนตรงนี้ มันร้อนมากร้อนน้อยแต่ละลมหายใจเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งนะ เราจะรู้สึกเหมือนกับสงบราบคาบเนี่ยคล้ายๆแบบเนี้ย เห็นไหมมันเหมือนกับมีน้ำเย็น คือจริงๆยังมีอะไรกลุ่นๆอยู่นะคือคล้ายๆกับน้ำภูเขาไฟอ่ะ ที่มันยังเดือดปุดๆอยู่ พอพี่พูดให้พูดถึงตรงนี้แต่มันอีกทางหนึ่งมันก็เหมือนมีน้ำเย็น ที่มันสงบราบคาบอยู่ หากว่าเราไม่ไป พยายาม ดับความร้อนหรือว่าหยุดความโกรธหรือว่าไปพยายามดูความโกรธในแบบเก่าๆมันจะเย็นจากการเห็นความไม่เที่ยงของความโกรธไม่ใช่เย็นจากการที่ไปพยายามเอาชนะ